วันนี้เราจะมาแนะนำตัวเครื่องสายพานดึงสาย เป็นตัวเครื่องดึงสายเคเบิลรองรับ dimension ของสายนะครับผมตั้งแต่ ห้า มิลถึง สี่สิบห้า มิล เป็นตัวที่ทุ่นแรงได้เยอะจริงๆ สามารถดึงสายได้ตั้งแต่ แปดร้อย กิโลถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกับตัว Duct Loader นะครับผมเยี่ยมจริงๆเลยครับ
And this is how it goes. Yo, kinda long in the tooth, but every song is the truth. King Kong in the booth, Godzilla style hot spitter, but a lot iller, top biller, clock skrilla, rock spot.
สวัสดีครับผม พี PBASUPPLY นะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวเครื่องสายพานดึงสายนะครับเป็นตัวเครื่องดึงสายเคเบิลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวสายแลนนะครับสายไฟเบอร์นะครับผมเป็นตัวสายไฟนะครับเป็นตัวท่อ พี อี นะครับผมหรือสาย เอ ดี เอส เอส นะครับผมก็ใช้ได้ทุกประเภทตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับตัวสายพานนะครับผมรองรับ dimension ของสายนะครับผมตั้งแต่ ห้า มิลถึง สี่สิบห้า มิลเลยครับหน้างานที่จะใช้นะครับผมไม่ว่าจะดึงสายตามเสาไฟฟ้านะครับผมหรือว่าดึงสายลอดท่อใต้ดินนะครับตัวนี้ก็สามารถดึงสายได้ทั้งหมดเลยครับหรือจะดึงสายเข้าตามบ้านนะครับดึงสายตามโครงการครับเดินสายล้อมรั้วเขตสำนักงานเดินสายข้ามตำบลข้ามอำเภอนะครับผมตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยครับเป็นตัวที่ทุ่นแรงได้เยอะจริงๆเห็นตัวเครื่องเล็กๆอย่างนี้นะครับสามารถดึงสายได้ตั้งแต่ แปดร้อย กิโลถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมเลยครับและตัวนี้นะครับใช้กับตัว duct loader ได้ครับตัวอุปกรณ์ที่ดึงสายลอดท่อใต้ดินนะครับผมตัวสายไฟเบอร์นะครับผมดึงได้ถึง สองร้อยห้าสิบ คอเลยครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับผมว่ารายละเอียดต่างๆมันมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวเกียร์ครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นเกียร์สอง speed นะครับผมเดินหน้าสองนะครับผมก็จะเป็นตัว step ที่เร่งสายนะครับแล้วก็ step ที่ปล่อยสายหนืดนะครับและส่วนเกียร์ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นเกียร์หนืดครับ ต่อมานะครับผมด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายพานนะครับผมไม่ว่าจะดึงสายเดินหน้านะครับผมหรือดึงสายถอยหลังกลับนะครับด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จะมีล้อแถมมาให้สองฝั่งนะครับเพื่อสะดวกในการขนย้ายนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีหนึ่งล้อนะครับผมในการเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกสบายครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กแท่นนะครับผมที่เอาไว้ยึดกับตัวดินนะครับสามารถปรับระดับได้นะครับผมเอาไว้ยันกับพื้นก็ได้นะครับผมหรือว่าจะไว้ยันกับดินก็ได้นะครับยันกับผนังนะครับเพื่อไม่ให้ตัวอุปกรณ์นะครับแกว่งไปแกว่งมานะครับตัวนี้นะครับผมเป็นขาตั้งนะครับผมเพื่อที่จะให้ตัวเครื่องสายพานปล่อยสายนะครับไม่ดิ้นไปไหนครับ
That's a promise. Spotlights are still a man. I'm too stylish.
ตัวลอกสายนะครับผมก็จะมีทั้งตัวด้านหลังนะครับและก็ตัวด้านหน้านะครับผมเพื่อที่จะปล่อยสายให้เป็นทางเดียวกันครับเรามีตัวคันเร่งนะครับผมเป็นตัวล็อกนะครับเร่งคันโยกนะครับตัวนี้เป็นจุดจ่ายน้ำมันเข้านะครับผมเปิดฝาและใส่น้ำมันได้นะครับ ตัวนี้บรรจุน้ำมันได้สี่ลิตรครับนี่ก็จะเป็นตัวเครื่องของเรานะครับผม แปดจุดห้า แรงครับตัวอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับผมก็จะมีนี่นะครับตัวบล็อกแกะหัวเทียนนะครับผมแล้วก็จะมีตัวสายยางเติมน้ำมันมาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหล็กเอาไว้ปรับขนาดของสายพานนะครับวิธีการปรับขนาดของสายพานนะครับผมเราก็จะเอาตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปครับ เพื่อขยับให้ตัวสายพานกว้างขึ้น จะรองรับสายได้ในขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมหรือถ้าเราหมุนเข้านะครับ ตัวสายพานนะครับผมก็จะแคบลงนะครับผมก็จะปล่อยสายได้ในขนาดที่เล็กลงนะครับตัวนี้ปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมเรา service maintenance ให้แล้วนะครับผมน้ำมันเครื่องนะครับผมตัวอุปกรณ์อื่นๆนะครับเราเช็คให้ทั้งหมดแล้วครับมั่นใจได้เลยครับว่าลูกค้าไปหน้างานแล้วลูกค้าสามารถใช้ได้ทันทีครับอ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับว่าวิธีการใช้งานเบื้องต้นจะเป็นอย่างไรนะครับขั้นตอนการใช้งานง่ายๆนะครับผมเปิดสวิตช์ on ครับเร่งเครื่องนิดนึงนะครับการจ่ายน้ำมันก็เป็น on นะครับผมตัวสวิตช์ปรับโช้คก็จะเป็นตัว on นะครับเสร็จแล้วให้เราดึงแท่นจับกระชากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราได้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวเร่งนะครับ เกียร์กดไปด้านหน้านะครับผมจะเป็นตัวปล่อยสายครับ เกียร์กลางนะครับผมจะเป็นเกียร์ว่างครับ ปรับถอยหลังมีอีก step หนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นเกียร์ ปล่อยสายเดินหน้าแบบเร็วครับ แล้วก็เกียร์สุดท้ายนะครับผมจะเป็นเกียร์ม้วนสายกลับนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกับตัว Duct Loader นะครับผมเป็นตัวดึงสายลอดท่อใต้ดินนะครับ
The family connect like Don Corleone. The more
ที่เราจะมา test กันนะครับผมตัวนี้เป็นอุปกรณ์ร้อยสายลอดท่อใต้ดินนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาอุปกรณ์ Duct Loader มาลองใช้กับตัวเครื่องนี้ดูนะครับผม
Put it on my tab, my dues are paid. From all the music made, I'll probably go out with a bang, cause I refuse to fade. Yo.
เยี่ยมจริงๆเลยครับ นี่นะครับผมจะเป็นการปล่อยสายไปนะครับผมโดยการที่เราไม่ต้องใช้แรงคนนะครับผมโดยปกตินะครับการดึงสายนะครับผมหนึ่งเลยจะเป็นคนปล่อยสายตรงต้นทางนะครับผมสองเลยก็จะมีคนที่ดึงสายนะครับเราอาจจะต้องใช้จำนวนคนนะครับผม สามถึงสี่ คนนะครับแต่ถ้าเรามีเครื่องนี้นะครับผมไม่ว่าจะเดินสายบนเสาไฟฟ้านะครับผมหรือว่าเดินสายใต้ดินนะครับตัวเครื่องนี้จะลดจำนวนของคนงานลงนะครับให้เหลือแค่สองคนเท่านั้นครับผมนี่คือประโยชน์ของตัวอุปกรณ์ครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะดึงตัวสายถอยกลับนะครับเพื่อเข้าโลสายนะครับให้เราปรับมาเกียร์สุดท้ายเลยนะครับ
D J Epic on the beats and the cuts.
ตอนนี้เราก็ดึงตัวสายนะครับเข้าตัวม้วนโลเก็บสายแล้วนะครับผมวิธีการใช้งานง่ายๆครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมดีจริงๆเลยครับเป็นไงบ้างครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมผมว่ามันดีเยี่ยมจริงๆเลยครับประโยชน์ของมันนะครับผมก็ลดจำนวนของพนักงานลงนะครับผมจากที่เราต้องใช้คนจำนวนมากนะครับที่จะดึงตัวสายนะครับผมเราก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมเพื่อลดจำนวนของพนักงานลงนะครับถ้าลูกค้าอยากสอบถามสินค้าเพิ่มเติมนะครับผมให้ลูกค้านะครับทัก inbox เข้ามาได้นะครับหรือทักไลน์มาที่โพสต์นี้ได้เลยครับหรือว่าลูกค้าอยากจะซื้ออุปกรณ์การเดินสายบนเสาไฟนะครับผมอุปกรณ์การเดินสายใต้ดินนะครับเราก็มีทั้งหมดนะครับหรือจะเป็นตัวโลร้อยสายนะครับผมตัวสายไฟ สายไฟเบอร์ สายแลนสาย อาร์ จี หก เราก็มีทั้งหมดเลยนะครับ ท่านลูกค้านะครับผมสามารถดูสินค้าได้ทั้งหมดนะครับผมจาก ดับเบิลยู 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 ดอท พี บี เอ ซัพพลาย ดอท เน็ต นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี บี เอ สโตร์ ดอท เน็ต นะครับ เลือกซื้อสินค้านะครับผมเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของลูกค้าให้ได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมผม พี PBASUPPLY นะครับผม สวัสดีครับ